แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้เราจะมาอัปเดตการดำเนินการโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะคะ และโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ เพื่อดำเนินโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ และโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ กรมที่ดินได้ตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายของรัฐบาล ด้วยการนำข้อมูลที่ประชาชนแจ้งตำแหน่งที่ดินตามโครงการบอกดิน โครงการบอกดินสองและโครงการบอกดินสามที่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว มาจัดทำแผนงานโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ หกสิบแปด จังหวัดทั่วประเทศ จำนวน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย แปลง จำนวน สอง โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดิน ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่รวม หกสิบแปด จังหวัดนะคะ ยกเว้น กรุงเทพมหานคร กาฬสินธุ์ ปทุมธานี แม่ฮ่องสอน สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ภูเก็ต และหนองบัวลำพู หนึ่งจุดหนึ่ง ดำเนินการโดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจจำนวน หกศูนย์ หกสิบ สายสำรวจ ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัด เป้าหมาย สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ แปลง ได้แก่จังหวัดกระบี่ กาญจนบุรี ขอนแก่น ชัยภูมิ ชุมพร ตรัง นครพนม นครศรีธรรมราช น่าน บึงกาฬ พัทลุง พังงา เพชรบูรณ์ แพร่ ยโสธร ร้อยเอ็ด ระนอง ลำปาง ลำพูน ศรีสะเกษ สกลนคร สงขลา สตูล สุราษฎร์ธานี หนองคาย อุดรธานี อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ หนึ่งจุดสอง ดำเนินการโดยสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาส่วนแยก ในพื้นที่ สามสิบแปด จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี กำแพงเพชร จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท เชียงราย เชียงใหม่ ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นครราชสีมา นครสวรรค์ นนทบุรี บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พะเยา มหาสารคาม มุกดาหาร ระยอง ราชบุรี ลพบุรี เลย สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ อ่างทอง อุทัยธานี และจังหวัดอุตรดิตถ์ เป้าหมายจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ แปลง รวมเป้าหมายทั้งสิ้นจำนวน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย แปลง สอง โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามศูนย์ สามสิบ สายสำรวจ เป้าหมาย เก้าพัน แปลง ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นาราธิวาส และอำเภอจะนะ เทพา นาทวี สะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ณ อาคารรังวัดและทำแผนที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ อัปเดตข่าวการดำเนินโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศ และโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เริ่มแล้ววันนี้นะคะ อัปเดต สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก